นั่งมองบัวบึงแย้มบาน ดูกิ่งก้านบัวแกว่ง นั่นหมู่แมลงบินล่อน เสพสายเกสรหญ้าใส นั่งเพ่งพิษ คิดรำพึง ใจ นึกถึง ยอดชู ผัวอยู่ที่ไหนใครจะรู้ ราตรีแม่อยู่ไม่ได้ นึกเป็นห่วงผัวฉัน อยู่ในมหัน ตภัย วันนี้เป็นวันหยุดพักราชการพี่เสมาก็จะต้องกลับมาบ้าน กับข้าวในครัวก็หมดแล้วเดี๋ยววันนี้ราตรีจะออกไปตลาดไปซื้อกับข้าวไว้รอพี่เสมา
เฮ้ย ลาดตระเวนเว้ย ฮะ น้องสาวคนสวย น้องสาวจะไปไหนเหรอจ๊ะ
ฉันจะไปตลาดจ้ะ
ไปตลาดเหรอ รู้ไหมว่าความสวยของเจ้าเนี่ยช่างสะดุดตาพี่เสียเหลือเกิน พี่เดินด้วยได้ไหมจ๊ะ
ไม่เป็นไรหรอกจ้ะถอยฉันไปเถอะนะจ๊ะ
พี่เนี่ยเป็นคนพูดตรง น้องสาวมีผัวหรือยังจ๊ะ
นี่เธอพูดจาหยาบคายถอยฉันไปเดี๋ยวนี้นะ
พี่ยินดีเป็นผัวนะน้อง
ใครก็ได้ช่วยด้วย
เฮ้ยกันไว้
ถอยฉันไปเดี๋ยวนี้นะ
ผู้ความรักลุ่มเล้าจึงได้ก้าวไกลเกีย
พี่เสมา
อยากได้น้องสาวมาเป็นเมีย
ถอยจะไปนี้นะ
ให้พี่ได้เคลียร์ได้คุย
ใครก็ได้ช่วยด้วย
ทั้งสวดทรงอวบอัน
ถอยจะไปเดี๋ยวนี้นะ
เหมือนแม่จะปั้น มาเอง ทั้งบัวบานแม่ก็แบ่ง ดูตั้งแต่งต้มตุย อย่าขัดอย่าคองน้องอย่าค
ถอืยจะไปเดี๋ยวนี้นะ
น พี่สุดจะฝืนใจคอย
เอ๊ะ
ขอหอมหน่อยหอมหน่อย ไม่ให้เนื้อน้อยแม่ยุย ขอหอมตรงแก้มแถมสักหน่อยหอมตรงไปปล่อยผมปุ๋ย
พี่เสมา ถอยจะไปเดี๋ยวนี้นะ
เฮ้ย
ใครก็ได้ช่วยด้วย
มีเด้
เอ๊ะปล่อยฉันตอนนี้นะ
เมียพี่นะน้อง
เจ้าร้ายราตรี
มาเป็นเมียพี่นะน้อง
แม่คงจะหนี ไม่พ้น อุบัติเหตุพบเศษของคน
อย่าให้ไปได้นะ
อยากบีบพี่ปนเป็นปุ๋ย เมื่อได้ฟัง
ดู อยู่เฉยๆดูนี่ดู
น้ำถ้อย ฟังแล้วไม่ค่อยน่ารัก
ไปนะน้อง
เพิ่งแรกเจอรู้จัก มาขอความรักช่วยช่วย
ตรงนี้ก็สวยเนี่ย
ฉันไปก่อนนะจ๊ะ ไม่มีธุระ จะคุยถอยฉันไปเดี๋ยวนี้นะ
ทำไมไม่มีอ่ะพี่รักน้องเนี่ย
ได้แล้วพระองค์
เฮ้ย มึงเนี่ย
พระองค์พะยะค่ะพักเหนื่อยก่อนดีไหมพะยะค่ะ
ช่วยด้วย
หม่อมฉันมาพักเหนื่อยก่อนพะยะค่ะ
ใครก็ได้ช่วยด้วย
จะไป
เป็นไรช่วย
เสียงใครอ่ะ
ไหนแล้วน้องสาว
ด้วย
ฮะ
ช่วยด้วย
มาเป็นเมียพี่เถอะ
ช่วยด้วยอย่าตาม
ขอพี่ยะค่ะ
น้องสาว
ฉันมานะ บอกว่าอย่า
เฮ้ย หลายเที่ยวเลยนะ เขา เฮ้ย
อะไรพระองค์
ยังไงเนี่ย
ก็เข้าทิวเข้าทางเลยนะพระองค์อุตส่าห์อุตส่าห์กันให้นะ
ไป ไปเลย
โอ้โห
สบายละคราวเนี้ยอยู่ที่บ้านเนี่ยหวงจังเลย จะทำยังไงดีเนี่ย ทำยังไงดี ตรงนี้ก็ได้ตรงนู้นก็ได้
เฮ้ย
บอกให้มึงไปไง เดี๋ยวก่อนเถอะ
ดุซะด้วย
ง่าย
เฮ้ย
ๆมึงไม่เชื่อกูเหรอเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยว
แหมมึงนี่ทำเป็นหมาหกกระบุงลำไปได้
มาด่ากูเหรอฮะโอ้
เออ
ย เฮ้ย
พระองค์
ต่อยแล้วเนี่ย
หม่อมฉัน หาเรื่องให้แล้วพะยะค่ะ
อ้าวก็แกต่อยเขาแล้วแกก็สู้เขาสิ
ถ้าเกิดหม่อมฉันสู้คนหม่อมฉันก็ตายตั้งแต่ปหนึ่งแล้วสิ
ตายแน่ มีดมาดิ หมูจะหามึงอย่าเอาคานมาสอด คนเขาจะกอดอย่ามากั้น
ทำไมวะ
ถอยไปเถิดกูสงสาร อย่าให้มีการขัดขวาง กูอยากชิมเพราะหวังอร่อยศรรามอย่ามาคอยขวางหลัง มึงนะมึง
ภาพที่เห็นจำเป็นต้องห้าม
ไม่แน่นี่วะ
เรียกชื่อศรรามรับรู้ น้ำเพชรพี่กูศรราม
ไม่วะ หวงไงหวงเหรอ
จึงได้มาห้ามมากวาง เจ้าฟ้าสดธนูเพชร
ทำไม
ดูแล้วทุเลศลายเรือ ปั้มน้ำเพชรลูกท่าเรือ เราเตือนคงเชื่อกันบ้าง
เก่งไงเก่งไง
จะใช้ท่าเรือหรือไอ้เสือลายเลิกแล้วกูไม่จ่ายกระตัง
เออ ไม่จ่ายกระตังนะมึง
แบงค์ จริงเหรอเนี่ย
จริง
โอ้ ไม่เล่นแล้ว
โอ้ ไม่ต้องร้องไห้ไม่จ่ายก็ได้จ่ายก็ได้เข้าเรื่อง
พระองค์ระวังตัวพะยะค่ะ
คุณเชียง กลับ
เดี๋ยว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 พระองค์ลืมเลยเปล่า
ไม่ได้ลืมอะไรเลย
เดี๋ยว อ้าว ช่วยเขาแล้วก็ไม่ดูว่าเขาก่อนว่าว่าเป็นใครมาจากไหน
เราช่วยเขาเล่นแล้วเขาก็ปลอดภัยเองน่ะ
ช่วยเขาแล้วก็ช่วยตลอดรอดฝั่งสิพระองค์
แกก็รู้ว่าฉันนี่ไม่เคยหญิงมาก่อนนี่
เออน่ะไปดูเขานิดนึง
งั้นดูแค่นิดเดียวนะ
เออนิดเดียวนิดเดียว อ่ะ นิดเดียวนะพระองค์
นิดเดียวนะนิดเดียว
อ่านิดเดียวนิดเดียว
ถือมีดไว้ด้วย นิดเดียวนะคุณเชียง
ดูช่วยเหลือก่อนเขาเป็นใครมาจากไหนหรือเปล่าเวลารู้จักเราได้ช่วยเหลือไปส่งบ้าน
ทอดพระเนตรเห็นนาง ที่อยู่ตรงหน้า สุริยะ ราชา ตก ตะลึง ช่างงามนะ สวยแน่ ยกให้เป็นหนึ่ง อันความสวยสุดซึ้ง ตรึงหรือไทย
ฮะ กลับยังอะพระองค์แป๊บเดียวอ่ะ
ไม่เคยพบ ไม่เค ยเห็น เช่นนวลน้อง หมายเป็นครู อยู่ประคอง จองดวง ใจ
กราบเถอะพระองค์
อยากจะจับ อยากจะจูบ อยากรูปไร้ มาตรองตรึก นึกกระอายใจกังวล
ฮันน่ะ กลับยังเล่า
แป๊บหนึ่ง
แป๊บอีกแล้วหลายแป๊บแล้วเนี่ยพระองค์
เอิงเอยใช้ประกรณ์เอิงเอยช้อนรัง ของแม่นางนวลน้อง เข้าห้องตน แม่นามนหวังได้แนบ แอบอิง เพราะเป็นหญิงที่รัก สมัครมัน
ดูซิจะมีปัญญาไหม ดูซิจะมีปัญญาอุ้มไปไหม
น้ำเพชรน้ำเพชรช่วยเดินไปเองได้ไหมเนี่ยช่วยกันทำมาหากินเถอะ
ไปยังบอก นึกว่าจะไม่มีปัญญาซะอีก
ไอเสมา กูมาบ้านมึงทีไรไม่เคยผิดหวังเลย มาทีไรก็อิ่มทุกทีเลย
เออทองคำ เดี๋ยวเองนั่งรอนี้แป๊บหนึ่งสงสัยราตรีทำกับข้าวในครัว
เออ
ราตรีเมียจ๋า พี่กลับมาแล้วนะจ๊ะราตรี ราตรีจ๋า เห็นเมียกูไหม
ก็มากับมึงเนี่ย
โอ้ลืมไปลืมไป ตายแล้ว ราตรีหายไปไหนเนี่ย ราตรีจ๋า นี่พี่เสมากลับมาแล้วนะจ๊ะราตรี ตายแล้ว ไอ้ทองคำเห็นเมียกูไหม
เนี่ยก็บอกมากับมึงเนี่ย เออยังไงวะ
ตายแล้ว เมื่อก่อนก็ไม่เคยเป็นแบบนี้นี่นา
เฮ้ย เห็นเมียกูไหมล่ะ
เฮ้ย ไอ้ทองคำ
โอ้ มึงมีประสาทจะกินเนี่ย
เออ เออเดี๋ยวข้าลองถามลุงข้างบ้านดูก่อนเขาเผื่อจะเห็น เออ ลุงครับ
ว่าไงหนู
นี่ผมเสมานะครับ
เออลุงจำได้ถามอะไรหนู
เออไม่ทราบว่า ลุงเห็นลาตรีเมียผมหรือเปล่าครับ
ลุงเห็นว่าเมียเองน่ะ ใครไม่รู้มันทำร้ายลูก และมีคนในเมืองน่ะเขาช่วยไว้ตอนนี้เขาพาเมียเองน่ะเข้าไปในเมืองแล้ว
ราตรีโอ
เสมา
ราตรี ตายแล้ว ราตรี
วันนี้กะว่าจะมากินเต็มที่เลย
ได้ฟังคำลุงบอก แกไม่ได้หลอกเราเล่น แกชี้เช่น อย่าช้า ว่าใกล้เวลาโพลเพล ถ้าหากว่าเมีย ผมลง จงช่วยมาส่งผมที เมียผมนะชื่อราตรี
ไม่น่าเลย
ใบหน้าเธอมี เสน่ห์ ถ้าใครพบแล้ว ให้เอามาส่ง ผัวรอหลังลง ลิเก โต
เสมา ตาม
ราตรีจ๋า
ตามหาเมียมึงเถอะ
ไปกันเถอะทองคำ
ไปไปไป
ในวังลัด วัชลา แม่พระธิดาสูงยิ่ง ถึงแม้ว่าจะเป็นหญิง ไม่
เคยจะยิง ยโส ไม่เคยกำหนด กดขี่ ให้ความปราณี กรุณา ปวงชนเชิดชู บูชา มิใช่จะมา อวดโอ แม่พระธิดา ฟ้ามุย มิใช่มาคุย อวดโชว์
องค์ทรงฤทธิ์อิสเลต อยู่ในนิเวศบวร เป็นลม กาว เหล่านิกรทั่วเขตนคร สุโข ปิยะสุด ลือชื่อ รักษาความซื่อเป็นสิทธิ์ ดังองคณิต ให้กำเนิด บ้านเมืองจึงเกิดความโก ทหารคอยตรวจทุกหมวดเรา คอยขัดเกลาแข็งแกร่ง พระควบคุมเข้มแข็ง ไม่ให้ เป็นแหล่งที่โล เห็นองค์ชเว ดากอง ต่างชาติต้องร้อง ชัยโย
ในเมืองชเว ดากอง ดิฉันน้องเชงซอบู พี่อุปถัมภ์ค้ำชู ให้น้องนี่อยู่อย่างโก พูดถึงพระคุมัน สุริยราชัน ไม่เคยเห็น เอาน้ำจุกตอกมาหลอกฉันเล่น หรือเห็นฉันเป็นขวดโหล เขาคงนึกว่าฉันเป็นฟุตบอล ที่ไล่เตะตอนเข้าโก
ขอกราบเท้าที่นั่งเป็นแถว หนูหลานดวงแก้ว กับมนรัก ถ้าไม่ถูกใจ อย่าใส่ผัก จงฟังจากปากของหนู ท่านผู้แก่ ผู้เฒ่า ชอบเรื่องราว รักโศ บรรดาเด็กๆชอบโกหก ให้ตลกเหลืองโว ถ้าไม่ชอบใจหนูแสดง ก็ขอให้แข่ง ใจดู
โอ้เอาแค่เลาะมาฝาก อยากให้เธอได้กิน มันมีวิตามิน ไม่ต้องกินของแพง โอ้เอาแค่เลาะมาฝาก อยากให้เธอแข็งแรง
หนูอยากเป็นสาวอีกหน่อย จับมดตาหน่อยต่อยนม ให้เป็นปุ้มเป็นปง นึกแล้วอารมณ์แห่งเดียว มดต่อยเท่าไหร่ ไม่แข็งเป๊ก พอนมหนูเล็กนิดเดียว
ตั้งแต่สิ้นบุญเสด็จพ่อเสด็จแม่ไป เราเองแต่ละแม่ฟ้ามุ้ย ก็ขึ้นครอบครองเมืองชเวดากอง แต่ตอนนี้น่ะถึงเวลาแล้ว ที่จะมีกษัตริย์องค์ใหม่แห่งเมืองชเวดากอง
เสด็จพี่พะยะค่ะ หม่อมฉันน่ะ เร่งนับวันนับนับเวลา อยากให้ถึงวันแต่งตั้งจริงเลยพะยะค่ะ
ทำไมล่ะน้อง
ก็หม่อมฉัน อยากจะปกครองบ้านเมือง ให้อยู่กันอย่างร่มเย็นเป็นสุข อย่างเสด็จพ่อเสด็จแม่ไงล่ะพะยะค่ะ
แหม ดูเสด็จพี่ทั้งสองคนน่ะจะมีความสุขจังเลยนะเพคะ และหม่อมฉันล่ะเพคะหม่อมฉันยังนั่งทุกข์ใจอยู่เลยนะเพคะ
ทุกข์ใจเรื่องอะไรล่ะ
ก็เรื่องพระคู่มั่นของหม่อมฉันไงเพคะ หม่อมฉันยังไม่รู้เลยว่าหน้าตาของพระคู่มั่นของหม่อมฉันเนี่ยหน้าตาเป็นยังไง ถึงหม่อมฉันจะมีความรักหม่อมฉันก็มีไม่ได้ก็เหมือนกับว่าลากหนามมาจุกตอกใครจะเข้าจะออกก็ไม่ได้เพคะ
จริงพระเจ้าค่ะ อีกหน่อยตอกก็ตัน นี่เองพูดอะไรเนี่ย
ตายแล้ว
เป็นคำเปรียบเทียบพระเจ้าค่ะ
นี่
เสด็จพี่เพคะ หม่อมฉันเนี่ยใจเย็นไม่ไหวแล้วเพคะ หม่อมฉันตัดสินใจแล้วเพคะหม่อมฉันจะยกขันหมากไปเมืองขอนหลวงเพคะ
มันจะดีเหรอน้อง
ดีสิเพคะ
จริงพระเจ้าค่ะ องค์หญิงก็ต้องอดทนรอหน่อยพระเจ้าค่ะไม่งั้นองค์หญิงจะอุ้มครกไปหาสากไม่ได้นะพระเจ้าค่ะ
เสด็จพี่ดูมันพูดสิ
มึงพูดอะไรเนี่ย
เป็นคำเปรียบเทียบพระเจ้าค่ะ
นี่ยังไงอ่ะพี่ก็ไม่ให้เธอไปนะ
เสด็จพี่เพคะยังไงหม่อมฉันก็จะไปเพคะ
ตายแล้วอธิราชห้ามน้องสิ
เสด็จพี่พะยะค่ะ ถึงเราห้ามตอนนี้น้องคงไม่เชื่อหรอกพะยะค่ะ ปล่อยให้น้องเขาไปหาเธอพะยะค่ะ
ตายแล้วดูสิตามใจกันจนเข้าไปตามใจจนเคยตัวนั่นแหละ
แหมเสด็จพี่ถ้าไม่ยกขันหมากไปก็อดนะสิเพคะ
ตายแล้วอดอะไร
อดมีผัวเพคะเสด็จพี่
ตายแล้วดูน้องจานี่พูดจาอย่างนี้ไม่ได้นะยังไงพี่ก็ไม่ให้เธอไปพี่ไม่ยอมนะ
ก็ดีเหมือนกัน จะได้หายาก
เสด็จพี่พะยะค่ะ น้องเขาโตแล้วพะยะค่ะ น้องเขาต้องรู้จักดีจักชั่วแล้วพะยะค่ะ
ตามใจกันเข้าไปเธออีกหน่อยก็เสียคนหรอก
ถ้าอย่างนั้นหม่อมฉันทูลลาทั้งสองพระองค์เพคะ
เอาล่ะน้อง ถ้าได้ข่าวข่าวมาก็ส่งมาหาพี่มึงนะ
เพคะเสด็จพี่
ขอให้น้องโชคดีล่ะ
เพคะ
เสด็จพี่
ตามใจกันจนเคยตัวนั่นแหละ
ถ้าอย่างนั้นทหารโฮ
โอ้
โอ้
ย
บึ้มอะไรของพวกเธอเนี่ย
จุดพลุพระเจ้าค่ะ
งานแต่งบ้านเธอมีผู้ด้วยไงเล่า
ไม่ค่อยไม่ทันสมัยกับเขาเลย
ไป
ล้ำเธอแล้วพวกเรา
ไปเลย พี่เสมา นึกถึงแสมา น้ำตาไหล ราตรีหัวใจ แหลกแล้ว ราตรีไม่ชั่วไม่แล้ว นรกหรือเหว รู้เห็น องค์สุริยัง ราชัน ท่านทำให้ฉัน ปวดร้าว ทั้งแสงแดดแผดเผา ไม่หมดกินข้าวเน่าเหม็น ใจเอ่ยมันปวด มันเจ็บ เหมือนน มมันเหน็บใจฉัน ทำไมนรก สวรรค์ ท่านไม่มีการ ละเว้น ต้องมารับกรรมเพราะความใคร เหมือนคนที่ตาย ทั้งเป็น เสมา
เอา ยังไงยังไง
กุนเชียงผู้หญิงคนนี้สวยมากเลย
เออ
ผู้หญิงคนนี้สวยมากเลยนะกุนเชียงฉันนะชอบเขา แต่อย่าว่าฉันนินทาเลยนะ
เออ
สวยฟ้าดวงแก้วอีก
เฮ้ย จริงเหรอพระองค์ดวงแก้วนี่ ระดับประเทศนะพระองค์ พระองค์ชอบเขาจริงไหมล่ะ
คือว่าผู้หญิงคนนี้สวยเหมือนเด็กแต่ว่าดวงแก้วสวยเหมือนคนมีอายุ
อ๋อ สวยคนละแบบกัน พระองค์ชอบเขาใช่ไหมล่ะผมก็บอกรักเขาไปเลย
ชอบสิ บอกรักเหรอ
เราต้อง เออบอกรักเขาไปเลยพระองค์นะ
ได้
ชอบสู้นะ
เออคือแม่นะฉันไม่กล้าว่า
เออพระองค์มันต้องกล้าสิต้องสู้หน้าหน้าใจแข็งไปเลย
ฉันไม่เคยว่า
ไม่แวบเหมือนพ่อเลย เอานะมันต้องเคยสักวันสิพระองค์เชื่อหม่อมฉันสิ
ฉันไม่มีปัญญาว่า
มันต้องมีปัญญาสิพระองค์ไปบอกเลย
เออคือแม่นาง หันมาคุยกับข้าพเจ้าเถอะ ฮะร้องไห้แล้วเนี่ย
อ๋ออ๋ออ๋อพระองค์
หยุดร้องไห้เดี๋ยวนี้เลยนะ เจ้ารู้ไหม ว่าข้าพเจ้าเกลียดน้ำตาผู้หญิงมากที่สุด เพราะว่าน้ำตาของอีนางเมียน้อยต้องทำให้ข้าพเจ้ากับแม่ข้าพเจ้าต้องพักพรากจากแผ่นดินหยุดร้องไห้เดี๋ยวนี้เลยนะถ้าไม่หยุดร้องไห้เดี๋ยวตบให้ตายเลย
อ๋อ พระองค์ใจเย็นๆก่อนพี่ค่ะ
ฆ่าฉันเลยสิ คนใจร้าย คนใจดำ
อะไรไว้คุณเชียง
ทำร้ายจิตใจที่นางไม่พอ
ใจเย็นก่อนพี่ค่ะองค์หญิง
เธอยังจะตบหน้าฉันอีก คนใจร้าย คนใจดำ
พระองค์เดี๋ยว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 
จับไว้ทำไมในกุนเชียง ไป
แหม
ปล่อยเดี๋ยวนี้นะไอ้กุนเชียง
พ่อจะไปไหนน่ะ
ก็จะไปตายมันตอบไม่ตายเลยเนี่ย
ที่หม่อมฉันฟังฟังดูแล้วเนี่ยนะ พระองค์กับผู้หญิงคนนั้นน่ะกำลังเข้าผิดใจกันอยู
เขามีแต่เข้าใจผิด
่ เออนั่นแหละ อ้าวพระองค์จำไม่ได้เหรอก็อีตอนนั้นที่พระองค์ไปช่วยเขาอะเขาใส่กันคนละชุดอันนี้ใช่ไหมล่ะเขาเปลี่ยนไปแล้วเขาก็คิดว่าพระองค์เนี่ยไป ละลาบละล้วงว่าพูดง่ายๆลักหลับเขาแล้วอะ
พาง่ายคนอย่างศรรามเราจะรักหลับที่ไปเปลี่ยนชุดก็มีแต่นางสนมน่ะ
พระองค์ชอบเขาใช่ไหมล่ะ
ชอบสิ
หม่อมฉันคิดว่ามีอยู่หนทางเดียว ไอ้เสมาพระองค์
จริงเหรอฉันไม่เชื่อหรอก
อะโถเนี่ยไอ้เสมามันเป็นเสือซ่อมแล้วเก่งจะตายพระองค์
จริงเหรอกุนเชียงงั้นแกรีบพาข้าพเจ้าไปหาเสมาเลยนะกุนเชียง
พระเจ้าค่ะตามหม่อมฉันมาพี่ค่ะ